วันนี้เรามางานศพของแม่เพื่อนสนิทเรานะที่โคราช เราก็ไม่รู้ตัวมาก่อนเลยว่าเราจะได้มาจังหวัดนี้แบบไกลมากจากสุพรรณนะประมาณ 400 กิโลกว่าได้นะ ไปกันโดยบังเอิญเลย ไม่ได้นัดกันเลยจริงๆ ความรู้สึกเราก็คือ ตอนแรกอะที่ได้ข่าวอะว่าเขาเสียชีวิตอะเราก็ไม่รู้ว่าเขาอะเป็นแค่ญาติเพื่อนสนิทเราหรือว่าเป็นแค่คนรู้จัก แต่ว่าเห็นนามสกุลแล้วอ๋อน่าจะเป็นคนสำคัญ เป็นนามสกุลเดียวกับเพื่อนเรา ก็เลยนัดกันมาว่าเออเนี่ยคือแม่เพื่อนเสียแล้วนะ จะไปกันยังไง จะไปงานทันสวดกันหรือเปล่า หรือว่าจะไปวันเผาเลย แต่อันเนี้ยเราไปวันเผากันนะ แต่ว่าเช้าเนี้ยจะเป็นวันทำบุญหลังจากวันเผาอ่ะ คือเราไม่รู้หรอกว่าช่วงเช้าเนี้ยทำบุญอะไรนะ <laughs> ก็ประมาณนี้ เขาจะมีทำบุญสวดกันช่วงเช้าเลี้ยงพระหลังเผาอีกวันหนึ่งอ่ะ คือส่วนตัวเราก็ไม่ค่อยรู้เรื่องพิธีกรรมอะไรพวกนี้หรอก ก็ประมาณนี้ วันนี้เราก็ตื่นกันประมาณ ตีสี่ เห็นเขาลุกกันมาตีสี่ตีห้ามาทำครัวกัน ขโมงชงเชงเลยนะเพื่อนๆ คือเราจะนอนก็ไม่ได้นะ นี่ก็คือลุกขึ้นมาช่วยเขาทำจัดกับข้าวกับปลาให้กับพระสงฆ์ช่วงเช้า และ
เอาโทรศัพท์ไปถือมึงสิไป
สวด นั่งสวดกันช่วงเช้าเสร็จก็ออกมาเดินเล่นกันหน้าบริเวณวัด
เกะกะกูเหลือเกินเนี่ยเต็มไม้เต็มมือเนี่ย เอ้า
ก็บรรยากาศที่นี่ก็ประมาณ 18 องศานะเพื่อนๆ ช่วงเช้าเนี่ย 18 องศานะคะ <laughs> อีเพื่อนเราคนนี้บอก 18 องศาเนี่ย บรรยากาศดีมากเลย ไม่ได้เย็นมากจนเกินไป แต่ดูเราไหม เราแม่ลูกสองคนสิ แต่งตัว <laughs> ถอดเสื้อไม่ได้นะจ๊ะ หนาวมาก แต่บรรยากาศที่นี่ดีมากเลยนะ ลืมบอกไปว่าที่นี่จังหวัดอะไร จังหวัดนครราชสีมา ตำบลอะไรไม่รู้ เท่าที่รู้คือหมู่บ้านทับช้างค่ะ ที่นี่ อุณหภูมิดีมากๆ คือวันนี้คือเป็นวันที่เท่าไหร่วะ 20 ธันวา หรือว่า 21 ธันวาวะ 21 ธันวา 21 ธันวาคม 2568 อุณหภูมิ 18 องศานะจ๊ะ ประมาณ 6 โมงกว่าๆ ดูทุกคนแต่งตัวไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่ แต่ดู <laughs> เพื่อนเราไม่หนาวเลยจ้า ก็เต็มไปด้วยบรรยากาศการทำบุญช่วงเช้า ซึ่งเมื่อวานน่ะเรามาเผา คุณแม่เพื่อนเราอ่ะก็คือมาไม่ทัน เราใช้เวลาเดินทางจากสุพรรณบุรีมาประมาณ4 ชั่วโมงกว่า ตอนแรกเราคิดว่าที่นี่เขาจะเผากัน ไม่เร็วขนาดนี้เขาเผากันประมาณ บ่าย 2 โมงกว่าเขาก็เผากันแล้วนะ พิธีกรรมที่เนี่ย คือต่างจากบ้านเราก็คือประมาณ4 โมงเย็นเขาก็ น่าจะเป็นการเริ่มพิธี ฌาปนกิจ แต่ที่เนี่ยเขาเริ่มบ่าย 2จ้ะ คือไม่ทันนั่นเอง ไม่เป็นไร ตอนเช้าเราก็มาร่วมพิธีกรรมทำบุญกัน แต่ก็ ขอแสดงความเสียใจให้กับเพื่อนสนิทเราคนนี้ด้วย คือแม่ของน้ามวล คือเพื่อนเราอะชื่อมวล เราจะเรียกเขาว่าน้ามวล